วันนี้นะครับแซลมอนจะมา ให้อาหารปลา ที่วัดจุฬามณีนะครับ สีแดงลูก red red
Red Red สีแดง
red สีแดง
ไม่ใช่ orange Red
Red
ให้ปลาให้ปลาไป
เอาให้ปลาวันนี้มาม่อนปิดผ้าปิดจมูกด้วยป้องกันโควิดนะ
อุ้ยมาแล้ว
เอาแล้วม่อนเร็วเร็วดูปลาดูปลา อู้
เอีย
ปลาเต็มเลย เอา เอ๊ให้อาหารปลา ดูมามีให้อาหารปลาแล้ว ห่วงว่าทำไมล่ะลูก โยนโยนนี่ลูก
โยนเข้าปากปลาเลยครับ
เนี่ยพ่อยังทำเนี่ยเห็นไหม
ว้า ปลาตัวใหญ่
พี่ โยนไป
Fish
แรงแรงแรง
โอ้ยเก่งจังเลย เออ เก่งจังครับ
เก่ง เอาโยนไป
เข้าตาเปล่าพ่อฝุ่นขนมมา เย้ เก่งมาก ครับ
ไปเอาใหม่
Fish ปลา
โอ้เก่งจังเลยโอ้เข้าปากปลาเลยแม่นจังเลย
อ้า
เอาตัวนี้เอาใหม่
วเอาใหม่เอาใหม่ตกได้ให้พ่อเก็บครับ
โยนไป
หาโยนที่ลูกโยนสิครับลูก ดันอย่างนี้ดันอย่างนี้ดันอย่างนี้ดันนี้ ปิ๊ก
โยนไป ห่วง มันไม่ตกอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ย นี่ไงแม่ฮะเนี่ย โยนไปลูกโยนไปโยนโยนโยนไปหนู
ใส่โยนไปลูก
โยน
เออ่
เก งลูก เก่งลูกเก่ง ระวังเด้อระวังอ่ะ ลูกอ่ะ โยนไป โยนไป
ใช่ หนูโยนได้ไหมคะ
อ่ะสีเหลืองสีเหลือง yellow เอ๊เก่งจังเลย โอ้ยโอ้ยไม่ไปป่ะเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่อันใหม่
ถ้าหนูยืนสิครับ หนูลองยืน